สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเาลาหรืออยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบิร์สุขุสุขคนนะคือคลิปนี้นะค่อยเห็นตั้งแต่โดดแล้วแหละนะตั้งแต่เขาลงทำอิทธนะิฐาเพราะว่าค่อยเล่นต่อๆแล้วเลื่อนผ่านเนาะหลังจากนั้นก็ได้มีเอฟซีแล้วได้ส่งเข้ามาเนาะค่อยคิดบ่กค่อยจีบเบาลแล้วนะแหละนะแล้วก็จนมือนี่อีกนะแล้มีเอฟซีหันส่งมาอีกนะ แล้วเขาก็ได้ถามเขาว่าอีกคนที่เป็นอ่าพิธีกรนะเป็นคนฟังลาวแล้วเป็นคนฟังไทยนะอยากให้อธิบายให้คนลาวเข้าใจแน่เดี๋ยวก็มีการเข้าใจผิดกันอีกแล้วก็คนไทยอีกเพราะว่าคนลาวเข้าไปด้าว่าพิธีกรท่านเป็นคนฟังไทยค่อยมีคิปวิดีโอไปให้พวกแกเบิ้งนะนะไปเปบิ้งคิปวิดีโอกัน ครับวันนี้ผมได้ลงเคลื้นที่มาเมืองต้นเทิงแขวงบ่อแก้วสอบบปลาวครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กับพี่น้องสปบปลาวว่าเขามีความรู้สึกแล้วประทับใจย่งไรกับถนนเส้นนี้ครับที่จราจรไปมาแล้วมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปด้วยครับชื่ออะไรครับผมสื่อสมศักผมจะถามว่าวันนี้คุณรู้สึกแล้วประทับใจอย่งไงกับถนนเส้นนี้ครับที่เห็นผู้คนจราจรไปมาแล้วมีความสุขครับ ผู้ซึกดีใจได้แล้วก็เรื่องประทับใจก็คือเห็นนทุกคนคอยไปคอยมาในการสัญจรโอ้โนแล้วก็ผู้ซึกถึงความสมคัครใของทุกคนนะแสดงถึงเห็นความสมคัครใใช่ไหมแมนแมน,แมนยังไงครับผมความสมคัครใจก็เวลาไรมาหอดจุดนี้ก็ต้องคอยไปคอยมาแบบสาม,มาแบบร่วมกันเลยคอยขีย่ตามสบายนะอ๋อถ้าเป็นถนนที่อื่นคือแบบวิ่งไปนานแล้วแมนก็จะขี่ขี่ไห้นะอ๋อ oh, ครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของถนนเช้นนี้ที่เห็นคนสมคัครใจหนึ่งคือเห็นความสมคัครใจสองคือความประทับใจ เห็นรอยยิ้มของประชาชนที่ได้ขี่จราจรไปมาแล้วมีความสุขใช่ไหมแมนแมนแมนว่า <man>, oh. บอลอื่นก็ขี่ไว้อย่างนี้ก็ขี่ได้โอ้โหฮบสุดฮักใจร้ายเพราะว่าจะให้ผู้คนใจเย็นค,ยค่อยๆขี่รถซาหลงทางที่เขาจะเคินฝิดคนที่ใจหอนจะช่วยให้คนที่ใจร้อนม,มาถนนเช่นนี้คือใจเย็นลงใช่ไหมัแลอ๋อแล้ว,ลว,ลวยังไงต่อครับแล้วก็จะเหตุเพราะว่าออกมาเปินหานอยู่นี่ให้คนทางเป็นอย่างนี้การู้สึดดีใจวอาให้คนค่อยๆขี่สตามาแล้วก็จะเห็นออพร้ามารอมเลยคือ ให้คนขี่ซามาแล้วก็คุยกันได้แล้วสามารถดูว่าร้านเราขายอะไรบ้างใช้บริการอะไรบ้างก็คือเป็นจุดขายของเราได้ใช่ไหมแน่แล้วแน่แล้วนี่ก็คือสิ่งประทับใจของพี่น้องสอบบรลาวครับกับถนนเส้นนี้ครับผมวันนี้อยู่กับผมดีเจียมฝาหม้อขอตัวลาไปก่อนเด้อในคลิปนี่นะเขาจะบอกว่าบิธิกรนะนะมันเป็นคนลาวเด้อนนะคนลาวเอ้ยนะคนลาวแล้วเป็นคนลาวราบ่แมเนคนไทยแต่ว่าเราเว้าไทยในการสัมภาษณ์คนลาวในเรื่องถนนหนทางค่นะนะ อันนี้แราเมันเฮ็ดให้คนลาวเข้าใจผิดบ้าคนไทยหันไปเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้อยู่ประเทศลาวหันเพื่ออยากได้อยอดไลค์เฮ็ดให้ประเทศลาวหันเสียหายนะคุณบอกเลยว,ว่าคลิปนี่นะมันเป็นคนลาวนะคนลาวที่ไปสัมภาษณ์คนลาวคอยย่ำมาเปลี่ยนคนลาวาเม่นคนไทยนะพวกเจ้วจำเป็นต้องไปได้ะไรอย่างดอกนะการที่เราไปไทยทนอันถนนหนทางแล้วเป็นอันสัมภาษณ์คนหนะนะ่ะถ้าเป็นค่อยนะค่อยจีบเบาๆนะนั่นเลยนะนะค่อยจีบเบาๆเลย ดีใจแหงที่ได้ถนนหนทางแบบนั้นโอ้คอยนยิ่งเงืบเลยนะดีใจที่ถนนผุพังยังกระดุมอันอัลเบกาดนะดีใจแหงนะป่านนั้นบุญอยากไดัถน,นถนนหนทางที่ดียังให้คนอันเที่ยวไปมาห่นสะดวกสบายนะกับบ้านเฮตให้คนท่านใจเย็นบบะอนันเฮดให้เห็นความห่วงมือห่วงม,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 มืออย่างก่อนกต,ติยอีบ่ คือเขาบอสามารถเล่นความไวได้เพราะบ่าเล่นความไวมาหันมันตกคุมลดเขาจีพนะีเพคคืออย่างก้อนสัมภาษณ์อ่ะนะอันตอบคําถามก็คืออย่างก้อนนะอนันให้เขาใจเห็นเบื้องวิวห้านเพิ่นคือถ้าอยากได้ถนนหนทางดีๆนะควรจะเบ้าความจริงออกไปนะว่าการสัญจรนี่กำลังลําลบากอยากให้เ็นนวยงานที่เกี่ยวข้องลงมาเบิง้ลงลง,ลงมา่อมแปลงลงมาแปลงทางให้แน่นะต้องเบ้าไปแนวนั้น อันพวกเก่ววาบอ,อกมาได้เห็นความห่วมไม่ห่วมมือของปรจชาชนคนลาวได้เห็นได้เห็นอันคนลาวว่าได้แนถนนหนทางนี้ให้ได้ขาพวกเก่าใจเรีออยนด้วยอีกคนมนันอ่าฮับพิซอบเรื่องแปลงถนนหนทางแล้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในเมืองนั้นเขตนั่นนะ่ะมันยิ่ม <c oughs> เขาบอกเลยว่าเขายิ่มยิ่มพ่อยังบ่ต้องเฮ็ดนังป้าไอ้เขาอยู่นั่นแหละ ป้ายเขาอยู่นั่นเราต้องเฮ็ดเราต้องสร้างเราต้องแปลงทางให้เขาป้ายเขาอยู่นั่นเพราะว่าเขาคิดว่าการที่ถนน,นหนทางเป้เพแล้วมันให้ได้พวกแก้วมีความห่วมไม่ห่วมมือกันมีความเฮ็ดให้พวกแก้วใจเย็นลงนะพวกแก้วสัมภาษณ์เองได้จะไปโทษเขาในอนาคตบ่ได้ได้นะพวกแก้วจะไปโทษด,ด้วยงานที่เกี่ยวข้องบ่ได้ได้อนาคตข้างหน้าที่พวกแก้วอยากเห็นได้ท,ทางดีๆค่นะสมัยหน้าแรงแต่คีฟุ่นไง สมัยหน้าฝนกับเป็นคุมเป็นบอ่อเป็นพวกเป็นคมเป็นตรงไปเปิดนนะคือถ้าอยากได้ถนนหน,นทางที่ดีพวกแก้วควรจะเอ่ยปากว่าความจริงนะว่าการสัญจรลำบากนะทางมันเป็นหลุมเป็นบอ่อยังให้ลงมาช่วยเบิงช่วยมาแปลงทางให้แน่นะต้องพูดไปแนวนั้นมันจริงชนะถ้าเกิด่ายังให้เขาลงมาซ่อมแปลงให้พวกแก้วหมักบอกนะขี่รถตกคุมไปคนอกล้มเจ็บไปละนาวไปนะ อยากได้แบบนั้นบอกการค่ากลางคืนฟันจรกลางคืนนั้นตกคุมไปมีการเจ็บมีบาดแผลขึ้นมาอยากได้แบบนั้นตีนะอีอยากก่างก่อนสติมีอยู่บ่นะความหู้มีอยู่บ่หนะไม่อย่างคือไปเ่้าว่าได้เห็นความหมไม่หอมเมื่ออีกคนเอื้นที่มันฟังคลิปเจ้ามันจิต่าในใจเอาแต่เราพวกเจ้าจะให้มีการเปลี่ยนแปลงคนเบ้าด้วยความจริงตอบเขาด้วยความจริงมาตออออ้องโยงโยป้นเรื่องอย่างขึ้นมานะ มีอย่างคนที่ขับรถซัสซาแล้วเขาจะไปเบิ้งเนมหันห่านเจ้าคีทางหรอกมันไปโฟนเกอร์สเตียมอันตั้งใจเบิ้งทางอย่งเดียวเพราะมันก็ขับรถไปมันก็ย่านตกคุมคือกันนะมันบ่มีเวลาที่ไปนั่งมาลมกันไ้ไปไปขี่รถลมกันเลยว่ามาเหลียวเบิ้งห่านไขเครื่องของแก้วนั่นหรอกนะลื้อถึอมันเลื้อถึอนะค่อยการที่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอยากให้ ได้ถนนหนทางที่ดีขึ้นถาห้านค่อยมันเป็นลุมเป็นบ่อนันนี่นะลูกค้าจะมาจอดรถซื้อของมันกระลำบ้าก็ต้องเบ้าไปแบบนั้นนะถนนหน,นทางนี่บบได้มีความสะดวกสบายนะขี่รถไปตกคุมมากัมีการเจ็บเป็นกระว่ากันไปนะเบ้าตามความจริงคือก็คือก็ออบแปลกใจดอกว่าเป็นอย่างคือเขาเบ้าแบบนั้นเนะพราะว่ารัฐบาลน,นะนะ ห้พวกเขาอยู่แบบนั่นหล่นมาแล้วนะดูนมาแล้วตั้งแต่ใด้แต่ไดมานะตั้งแต่สมัยขอยู่บ้านนั้ได้สมัยใดพุ่นนะพเพราะว่าเขาได้เอาความการพัฒนาหรือว่าความสะดวกสบายเข้ามาให้พวกเขานะบางคน,นก็บร่ได้ว่าเจ้าจงเบิดทุกคนหรอกบางคนนะมันเป็นบางคนนะสั้นแหละนะพวกเจ้าอยากได้แบบนั่นเองนะ พวกแก้วการสัมภาษณ์ออกไปแล้วพวกแก้วก็ได้แบบนั้นเองเด้อพวกแก้วเบ้านาดไปพวกแก้วก็ได้แนวนั้นแหละหน่วยงานที่เก้วขอ้ของเขาก็นั่งยิ้มอยู่หงือนกันล้โอ้สบายแล้วกูบ่ต้องไปลงไปแก้ไขยังให้พวกเขานะเขาก็จะคิดไปแบบนั้นอ่ะบม่มีดอกว่าพวกแก้วเบ้าไปโอ้ยนี่อันอเห็นความสะดวกสบายเห็นอันน้ำใจคนเราไปให้อถนนทุนทางเส้นที่เป็นกลุ่มเป็นบ่อให้พวกใจเย็นลงหะนะเบ้าไปแล้วแล้วพวกเขาจะมาเปียนแปลงมา่้มทางพวกแก้วบ่มีทางนะ บ่มีทางเจ้าคิดผิดและการที่เจ้าเบ้านั้นนั่นออกมาฮะนะฉะนั้นแล้วเจ้ากระด้ยยู่แบบนั่นแหละเจ้ากระดายยู่กับเส้นทางที่มันเปเพยอยู่กับเส้นทางที่มันเป็นกลุ่มเป็นบ่อไปน,นั่นแหละและสุดท้ายขอย้ำเลยนะ,ะอ่านคนลาวที่เข้าไปได้นะคิดว่าพิธีกรเป็นคนไทยฮนะถ้าเกิดจากเบ้าไทยเบ้าเบ้าเรื่องที่มันสร้างสรรค์ขึ้นกว่านี้นะนะถ้าเกิดมายากเบ้าภาษาไทยอยากซื้อเป็นภาษาไทยให้ fc เลยอย่างคำนั้นเข้าใจนะเต่ว่าจะเฝ้าถ้าเกิดเรื่องถนนทางหรือสัมภาษณ์อันเกี่ยวกับอยกองต่างต่าง,งอยู่ในประเทศเราควรแนะนำว่าถ้าเจ้าโบมันคนไทยจะสู้ไปสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะเพราะ่ผลที่ตามมาเหให้คนลาวเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทยและล่ากันตะพึ้ตะเพยอยู่ในคอมเมนต์นะจะสู้เฮ็ดแบบนั้นนะเบ้าเป็นภาษาเราสัมภาษณ์เป็นภาษาเราสากรักการ์ดลกอันก็นเห็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเทียงกันอ้าวกวคนไทยทั้งสั้นทั้งสี่นะค่อยกับ่าได้หมัก เพราะว่ามันสร้างความเต็งแง่เจ้าป้าคนลาวแล้วเว่าภาษาไทยไปอีกคนเราคิดว่าคนอ่าสัมภาษณ์นั้นเป็นคนไทยได่ากลับมานะบม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะเด้อ